ลุงจงคะตำนานตาชูชกนี่มีมานานแล้วหรือยังคะ
มีมาก็100 กว่าปีแล้ว100 กว่าปีก็มีลุงคนหนึ่ง เขาบวชเป็นพระอยู่ที่วัดหลวงพ่อปี้
ค่ะ
เขาก็ เหมือนไม่มีอะไรที่นั่นเขา การออกพรรษาจะทำยังไง ทำแล้วก็ เขาเรียกว่าเปลือกไม้ก็เรียกเปลือกงิ้ว เขาก็แกะเอาเปลือกนั่นมา วาดรูปหน้ากากชูชกนี่แหละที่จะแต่งนี่แหละ ก็เอาปูน เอาเขาเรียกบินหม้อคนโบราณเนาะแต่ก่อนนั้นหุงหม้อก็ เอามาทาให้ดำ แล้วพระรุ่นนั้นก็เยอะ บวชทีก็10 20เขาบวชสามัคคี
ค่ะ
เขาก็นั่งแกะในห้อง พอแกะในห้องปุ๊บ พอทาเสร็จแล้วก็พระก็เดินมากันอะไรกัน แกก็ใส่หน้ากากหลอกพระก็วิ่งก็นึกว่า ตัวอะไรมาพิกล แกก็เลย ตั้งสติบอกออกพรรษา น่าจะเป็นหน้ากากชูชกห่อหุ้มตัว เป็นใน เดี๋ยวนี้เขาเรียกไอ้ห้าวแต่โบราณเขาออกพรรษาของ ลานหอยนี่ก็คือชูชก
หลานพี่ตุนนะน่ะมือ
เรื่องเทศในการช่อกษัตริย์นะครับ การนี้เป็นการที่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ
กไก่จจุฬา 8886 กรุงเทพมหานคร ขณะนี้ ในว่าถอยขยับออกไปเลยนะครับ
กลองยาว กลองยาว กลองยาวคณะใหม่ๆต้องได้ตามนายชินกร
บึงดอกสะแบงบานแรงอยู่ทางหน้าเซ อยากกลับเมื่อบ้านเฮาเอง
แต่จะชื่นก็ชมอยากไปลงตกตายที่ก็แรงว่ารักแต่ก็ลงตกตายก็นึกว่าอย่างเดียว